สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอนะครับ น้ำมะพร้าว น้ำหอมนะครับ หรือไม่ก็น้ำมะพร้าว ก็ได้ครับ เพื่อที่จะใส่กับเครื่อง Elmeco รุ่นนี้นะครับ สวยนะครับ ว่ามันจะออกมาได้สวยขนาดไหนนะครับ เป็นน้ำน้ำมะพร้าวนะครับเดี๋ยวผสมนมสดด้วยนะครับ น้ำมะพร้าวแบบจริงๆเลยครับ จากต้นเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเรามาลองอ ดูด้วยกันนะครับว่าเครื่อง Elmeco รุ่นโถเดียวเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ให้เห็นภาพแบบเต็มๆชัดๆครับว่า มันเป็น น้ำมะพร้าวแบบสดๆนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้เห็นภาพจริงๆนะครับว่า น้ำมะพร้าว มันสามารถที่จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ บางครั้งลูกค้าก็ถามหานะครับ ว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยกับเครื่องเนี่ยมันจะทำเป็น Slurpee ได้ไหม มันจะอร่อยไหม มันจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ ให้เห็นภาพจริงๆนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่กล้าสามารถที่จะ นาเอาเอาน้ำมะพร้าวแบบสดๆมาลองกับเครื่องให้ดูเลยนะครับ ท่านที่ดูอยู่ก็จะรู้ไปไปกับ เราเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะได้ดีขนาดไหนนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเครื่อง Elmeco ของอิตาลีนะครับยี่ห้อนี้นะครับ ขนาดโถเดียวนะครับ สวยงาม นะครับ นี่เลยนะครับ เหมาะพวกร้านกาแฟ ร้านนม นะครับหรือไม่ก็น้ำผลไม้สดนะครับพวกส้มนะครับ พวก แคนตาลูปนะครับหรือไม่ก็พวกแตงโมนะครับ ก็สามารถที่จะใช้กับเครื่องนี้ได้โดยสะดุดีนะครับเพราะว่าเราผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนน้ำมะพร้าวเนี่ยเรายังไม่ลอง test ตัวนี้นะครับเลยจะลอง test ดูว่า ผลที่ออกมามันจะสวยขนาดไหนนะครับ นะครับผม นี่เลยครับ เดี๋ยวผสมนมสดนะครับ ผลออกมาจะสวยขนาดไหนนะครับผม นี่เลย ขวดเลยนะครับโอเคนะครับนี่รอดูนะครับผลที่ออกมาจะสวยขนาดไหนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวตอนเป็นเกล็ดนะคะ จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ
นี่นะครับเครื่องตอนนี้พร้อมที่จะกดขายได้แล้วนะครับเป็น Slurpee เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมะพร้าวสดผสมนมสดนะครับ จะได้จะได้ออกในลักษณะแบบนี้ดูรูปร่างลักษณะแบบนี้จะสวยมากนะครับ เนื้อละเอียดมากนะครับน่ารับทานมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับสามารถทำได้นะครับ น้ำมะพร้าว ปั่นนมสดนะครับหรือไม่ก็น้ำแดงก็ได้นะครับน้ำมะพร้าวน้ำแดงหรืออะไรพวกนี้พวกกาแฟกาแฟพวกนี้ได้หมดนะครับเครื่องนี้นะครับแล้วมาดูนะครับว่า เนื้อที่มันออกมาจะสวยขนาดไหนน้ำมะพร้าวสดนะครับผสมนมสดนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ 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 เนื้อละเอียดมากๆเลยนะครับ แล้วเวลารับทานเนี่ยกิน มะพร้าว เข้าจมูกเลยนะครับนมส่วนน้อยมากนะครับกลิ่นมะพร้าวน้ำน้ำมะพร้าวสดเนี่ยจะหอมมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามครับเครื่อง สวยงามนะครับเครื่องสามารถทำได้สวยงามนะครับ ท่านจะเอาน้ำ แคนตาลูปแตงโม หรือไม่ ทุเรียน หรือไม่ก็มะมะม่วง ปั่นในพวกนี้สามารถที่ทำกับเครื่องนี้ได้นะครับ สามารถทำได้ดีนะครับเครื่องสวยงามครับ อืมนะครับผม เครื่องนี้เป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับถ้าแข็งจัดมันจะตัดต่อตัดต่อเองอัตโนมัตินะครับเป็นดิจิตอลนะครับ ยี่ห้อ Elmeco นะครับของอิตาลีนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับผม สวยงามครับ
โอเคค่ะ จากห้างหุ้นส่วนจำกัด Moncoolmart ค่ะ